ป้องกันตัว
วิธีเอาชนะภรรยาในขณะที่คุณกำลังต่อสู้กับภรรยา และภรรยา อาจจะมีอาวุธของมีคม วิธีเอาชนะง่ายๆ ถ้าภรรยาแทงเข้ามาปุ๊บ หลบ ปัด ปุ๊บ แล้วแทง สวนกลับง่ายๆ
แทงเลยเหรอ
ก็คุณจะทำร้ายผมลองดู
แต่ฉันยังไม่ทันทำเลยนะ
โอ้โห ถืออาวุธมาขนาดนี้ สมมุติว่าทะเลาะกัน แทงเข้ามา ปึ๊บ ปัด ปึ๊บ เอียง เป็นไง
แทงเลย
มาดูกันเร็วๆ
แทง
เอาชนะภรรยาไง
เราจะแทง
อ่ะ แทงมาเร็วๆ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
อุ้ย ป้องกันตัว ป้องกันตัว ก่อนโดนแทง
อย่า อย่าไปเก่งกับเมีย
เอาก็ป้องกันตัวไงก่อนโดนแทง ก่อนที่คุณจะเสริมก็ต้องวนไปก่อน เนี่ยเห็นไหมไม่โดนแล้ว <laughs> ทำไม่โดนแล้ว
ไม่คุ้ม อย่าไปแลก ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง
โอ้ยนึกว่าจะเก่ง